โรคไตภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนไทย บริษัทมหาชนจำกัด เกรซ วอเทอร์ เมด GWM ยี่สิบห้า ห่วงใยสุขภาพคนไทยอย่างจริงจังเดินหน้าโครงการคัดกรองโรคไตเชิงรุกเพราะรู้ว่ารู้ก่อนรักษาได้ คือหัวใจสำคัญของการเอาชนะโรคนี้ ข่าวประชาสัมพันธ์จากมิติหุ้นประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท เกรซ วอเทอร์ เมด จำกัด มหาชน หรือ GWM ยี่สิบห้า ภายใต้การนำของนายธนวัฒน์ ธีรวีรพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน คนที่สี่จากซ้าย และทีมผู้บริหารรวมถึงพนักงานทุกคนต่างตระหนักถึงปัญหาโรคไต ในประเทศไทย ที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เรื่อยๆ ในฐานะผู้นำ ด้านการพัฒนาและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครบวงจร GWM ยี่สิบห้า จึงมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดจำนวนผู้ป่วยโรคไตในสังคมไทย แต่ทำไม GWM ยี่สิบห้า ต้องลงมาเล่นเรื่องนี้ด้วยตัวเอง หลายคนอาจสงสัย เพราะโดยปกติแล้วบริษัทอาจจะเน้นไปที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการแต่ GWM ยี่สิบห้า มองว่าการเข้าถึงการตรวจคัดกรองโรคไตตั้งแต่เนิ่นๆเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเพราะหากตรวจพบได้เร็วโอกาสในการรักษาและชะลอความเสื่อมของไตก็จะยิ่งมีมากขึ้น ดังนั้น GWM ยี่สิบห้า จึงได้จัดกิจกรรมลงพื้นที่จังหวัดชลบุรี เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไตแจกชุดตรวจคัดกรองโรคไตเบื้องต้นให้กับประชาชน และให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพไตอย่างถูกต้อง เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความเสี่ยงของตนเอง และสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงที และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป โรคไตในระยะเริ่มต้นมักไม่มีอาการแสดงทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่ ไม่รู้ตัวกว่าจะรู้ตัวอีกทีไตก็เสื่อมไปมากแล้ว ซึ่งการตรวจคัดกรองจึงเป็นเหมือนตัวช่วยที่จะทำให้เราทราบความเสี่ยงของตัวเองได้ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วทำไมต้องเป็นชลบุรี จริงๆ แล้ว GWM ยี่สิบห้า มีแผนที่จะขยายโครงการนี้ไปยังจังหวัดอื่นๆ ทั่วประเทศด้วยโดยเลือกชลบุรี เป็นจังหวัดนำร่อง เพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ในพื้นที่ต่างๆ ให้ทั่วถึง เป้าหมายสูงสุดของ GWM ยี่สิบห้า คืออะไร คือการเพิ่มโอกาสให้คนไทยรอดพ้นจากโรคไตเรื้อรัง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะโรคไตไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตัวผู้ป่วยเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคมโดยรวมอีกด้วย แต่ตรงนี้อาจเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้ บางคนอาจมองว่าการตรวจคัดกรองโรคไตนั้นมีค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย GWM ยี่สิบห้า จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไร หรือหน่วยงานภาครัฐควรเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนการตรวจคัดกรองโรคไตให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมหรือไม่ ติดตามข่าวสารตลาดทุนเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางของมิติหุ้น เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท มิติหุ้น ดอท คอม สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท มิติหุ้น ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash metihun เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash metihun YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash metihunofficial เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash metihunofficial เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ TikTok w w w dot tiktok dot com slash metihun w w w dot tiktok dot com slash metihun คุณคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้ของ GWM ยี่สิบห้า คุณเคยเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคไตหรือไม่ หรือคุณมีข้อเสนอแนะอื่นๆ ที่จะช่วยให้การป้องกันและรักษาโรคไตในประเทศไทย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย